เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร ติดตามรับชมครับพร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสท่าเรือ ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ชีวิต ของหนุ่ม สิ่งใคร เป็นลูกชาย แม่มาเลี้ยง แกเลี้ยงด้วยใจ
อ๋อไอ้นี่รู้จักกูเยอะ
ปิติ ไม่เคย ตำหนิแน่นาย น้องมาเรื่อง มาลาย ก็อยู่ใกล้ เป็นน้อง มารีก็คือ ขนอง ส่วนมาไรน้อง ก็ร้าย เพราะความจน ต้องทนหนัก จะหารัก ไม่มี
รับรางวัลแล้ว
ทั้งโลตัส บิ๊กซี
ขอขอบคุณอย่างสูงครับผม
หรือก็ ไม่มี วางขาย
ที่ มีรางวัลน้ำใจให้กับ
ไม่ย่างเข้า
ทองหยอด
หน้าหนาว ผมอยากกอดสาว เงินหนัก แต่มันก็ทุกข์
ขอบคุณคุณแม่มากๆครับผม
ใจ นัก กลัวเขา
รางวัลน้ำใจครับ
จะรัก แล้วนาย ผมอยากเคียงข้าง สาวร่างขาวๆที่เป็นลูกเจ้า ลูกนาย ไม่ร้องเหรอ
ไม่ร้องกำลังมองหาแม่อยู่ สงสัยว่าแม่จะมาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แม่มีแต่รถปิกอัพ
ก็มาได้นี่
มาไม่ได้
ทำไมมาไม่ได้
มึงอย่าไปขัดขืนเขาสิ ใครจะไปจอดรถตู้หน้าเมนเหมือนมึงเหรอ พระเอกบ้าอะไรอยู่แต่หน้าเมน
ชีวิตของหนุ่มสิงห์ไพร
ไอ้นี่เข้าเรื่องเลย
ลูกแม่มะลิทุกวันนี้
เยี่ยมเยี่ยม
สิ่งที่ฉันกังวลมากที่สุด
ทำไมเพื่อน
นั่นก็คืออักษรพอบนฝ่ามือฉัน
มึงจะกังวลทำไมวะชีวิตมึงวันนี้นะเว้ยทุกวันนี้มันก็สุขสบายอยู่ถูกไหมเพื่อนวันวันแม่ก็โอ๋มึงและที่สำคัญเนี่ยมึงเป็นที่รักใคร่ของทั้งบ้าน
แกคิดว่าฉันสบายใจมากใช่ไหม
ทำไมอะมึงมึงมึงอัดอั้นตันใจอะไรไม่สบายใจเลยอะ
น้องทั้งสองคนมาหาได้ทุกวี่ทุกวัน
เออ
แต่ฉันก็ไล่ทีไรก็ไม่เคยไปทุกทีอ่ะ
จะทำอะไรมาอะไรเนี่ยเขาแอบชอบมึงมึงก็รู้อยู่มึงจะไปคิดมากทำไม
มาแล้วครับ ทางด้านมาลัย
พี่มาลีตามมาทันหรือเปล่าอะ
สบายสบายชีวิตคนเราอะจะไป
พี่มาลีตามมาทันหรือเปล่า
พี่ว่าตามมาไม่ทันแล้วล่ะ
คิดมาก
เอางี้นะ มีอะไรก็บอกเขาไปเลย อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวเชื่อพี่
นั้นฉันบอกเลยนะ
เออ
เออ พี่สิงห์ไพรจ๋า ออกมาต้อนรับมาลัยหน่อยสิจ๊ะ
เฮ้ย
น้องสาวฉัน ทั้งสองคนไม่รู้ว่าใคร
น้องมึงมา อะไร
แกรู้ใจฉันใช่ไหม
เออ
แกออกไปเลย
มึงนั่งรอเลยเพื่อนเดี๋ยวกูจัดการให้
มาเปออยู่บ้านหรือเปล่า
อยู่สิทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
เฮ้ยมาอะไร
อุ้ย
มาทำอะไรตา
สวัสดีจ้า
หวัดดีจ้ามาทำอะไรเนี่ย
เออฉันมาหาพี่สิงห์ไพรอะจ้ะ
อ๋อมาหาสิงห์ไพรอ๋อแล้วนี่ใครเนี่ย
อันนี้เพื่อนฉันเอง
เพื่อนค่ะ
เพื่อนเหรอ
สวยไหม
ใช่
โอ้มาลัยเข้าใจคบเพื่อนนะเนี่ยมาลัยสวยอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ก็พูดดีนี่
เออ แล้วอีนั่นอยู่ตุ่มไหนเนี่ยตัวท้ายอ่ะ
กูคน
ฮะ
กูคน
มึงคุยกับกูมึงลืมตาด้วยดิ
มันสะเทือนฉัน
ปาก
เอามาจะเทือนดูพี่ล้อเล่นแล้วมาทำอะไรเนี่ย
มาหาพี่สิงห์ไพรพี่สิงห์ไพรอยู่หรือเปล่าอะ
เอออยู่อยู่แต่พี่มีอะไรจะบอกว่าไอ้สิงห์ไพรเนี่ยมันบ่นถึงมาลัยนะ
บ่นถึงฉันเหรอ
เออ
บ่นว่าอะไรอะ
มันบ่นว่าคือเวลาเอาง่ายๆเลยเออ basic basic เนี่ยนะมันคิดถึงมาลัยเวลามันนอนเนี่ยนะมันกอดหมอนข้างเนี่ยนะ
ปอยปอยรับรางวัล
น้องปอยน้องปอย
ค่ะ
ครับ
รับรางวัลก่อน
ขอรับรางวัลก่อน
ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับผมเอ่อที่มีรางวัลน้ำใจให้กับน้องปอยแบ่งปันนะครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับหนูไม่ไม่ลืมตาเลยลูกฮะ
หนูหนูลืมสดแล้ว ก็ลืมแล้วนี่ไง โชว์
เอาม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 าเวลามันบ่นถึงมาลัยนะเชื่อไหมมันนอนกอดหมอนข้างเนี่ยมันเห็นหน้าน้องมาลัยเนี่ยตรงหมอนข้างเลยรู้ไหม
โอ้เห็นหน้าฉันเหรอ
เออ เออจริงจริงจริงๆมาลัยนะแล้วเวลามันพลิกซ้ายพลิกขวานะมันเห็นหน้าน้องมาลัยเนี่ยลอยเต็มเพดานฝ้าไปหมดเลยรู้ไหม
เขินจัด โอ้โห ลอยแต่ไม่ได้ฟ้า
เออ
บ้าพี่
จริงพูดจริงๆนะ
พี่พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอาว่าเวลาเนี่ยเม็ดข้าวเนี่ยมันกินข้าวมันเห็นหน้าน้องมาลัยเนี่ยเป็นเม็ดข้าวไม่รู้กี่เม็ดเลยเนี่ย
เป็นแม่เจ้า
เออ
พี่พี่อย่าหลอกฉันนะพี่พูดอย่างนี้โอ้โหฉันเขินนะ
มาลัยมึงกลับไปไป
ใจเย็นก่อนสิ
จะเขินบ้าเขินบออะไรขนาดนี้ล่ะ
พี่สิงห์ไพรอยู่ข้างในใช่ไหม
อยู่ข้างในเข้าไปเลยแต่สัตว์เลี้ยงไว้ข้างนอกนะ
เพื่อนฉัน
คุยกับใคร
เรื่องกู
คุยกับใครอ่ะ
เรื่องกู
จับตัวพี่สิงห์ไพรจ๋า
โลโล โล
นี่
คิดถึงจังเลยอ่ะ
มาลัย
จ๋า
เจ้ายังเด็กอยู่
อืม เป็นไรล่ะ
แล้วพี่ก็เป็นผู้ชายด้วย
เด็กเล็กนักไม่เป็นไรหรอกอายุสิบสองทำไมแล้วชินกับพวกสี่สิบอัพไง
มาลัย ถ้าทุกคนเขาเห็นเข้าเจ้าจะเสียหายนะ
เออคือว่าที่ฉันมาในวันนี้คือว่าฉันมาลัยมีความในใจอยากจะมาบอกพี่อะจ้ะ
เจ้ามีอะไรกับพี่
เออ บอกไปเลย
คือว่าฉันมาลัย รักพี่สิงห์ไพรจ้ะ
พี่ก็รักเองเหมือนกัน
เฮ้ย
พี่ก็รักฉันเหรอ
เราเปลี่ยน
ใช่
งั้น
เราเปลี่ยน
เราสองคนก็ไม่ต้องทำอะไรกันเลยเราแต่งงานกันเลยนะ
นี่ จะคิดมากไปแล้วสิ่งที่พี่บอกว่ารักนั่นคือรักในฐานะพี่ชายรักน้องสาวไง
พี่ชาย กับน้องสาวแต่ว่าฉันไม่ได้รักพี่แบบนั้นนี่
ใช่ หมายความว่าไงอ่ะ
ฉันรักพี่แบบ เออ เออผัวเมียจ้ะ
คุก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 
เป็นอะไร
ไม่สบายก็ไปกินยาซะ
ไม่ค่อยดีอะวันนี้เล่นน้ำมาก
ถ้าจะจะมีเรื่องพูดกับพี่ก็เร่งพูดมา แต่ถ้าจะมาพูดเรื่องนี้ นุ่งประตูไปซะ
โอ้
เขาเป็นไรไปเล่า
พี่สิงห์ไพร ไม่รับรักฉันหน่อยเหรอ
มึงโชคดีแล้วนะเนี่ย
แต่งงานกันเถอะนะ
หยุดเลยนะ
นี่กูตาเชียมนะ
แต่งงานกันเถอะนะ พรุ่งนี้เลย แต่งงานกันนะ
นี่ เด็กคนเล็กอย่าเล่นแบบนี้
ไม่ชอบฉันหน่อยนะ
ไม่
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องบอกว่ารักว่าชอบเธอมากนักไม่รู้จะทำยังไง จะทำยังไงกันดี จะให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ
มึงอะพาน้องมา
ให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน
ออกไป
จะทำยังไงยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย
ยังไงก็ได้
หยุด
จ้องตาก็แล้ว ยังไงก็แล้ว
ลืมตาใส่มาอะไร
ไม่เห็นไม่มีแววรักเปิดเผย
เป็นอะไรเนี่ย
ท่านแน
ตาตาก็เห็น
่ แล้วบอกไม่ชอบไอ้แจ๊บหาย
ไม่ส่องก็เห็น
กลับไป
ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่ชาย ทำตีลูกเธอซึ่งเมื่อยังเคยปิดทองน่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ
เล่นอะไรเนี่ย
จะให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จะนานกี่สถานยอมตายยอมให้ประจานตะโกนร้องลองทานบ้านอยากแต่งงานกับเธอ ไม่รับรักฉันหน่อยแล้วพี่สิงห์ไพร ฉันรักพี่นะฉันรักพี่มากมาก
นี่
มาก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 
น้องปอยน้องปอยรับรางวัลก่อนน้องปอยเลย
รับรางวัลก่อน
ไปแล้วนะ
นี่เอาเงินดีกว่าได้แน่ๆอย่าไปสนใจมันเลย
ขอบคุณค่ะ จ้องตาก็แล้วยิ้มให้
ลืมตาอีหนูลืมตาลูก
ไม่มีแวว
พี่นะ
เบิกเกิน
อยู่นะ
ตาตาก็เห็น ผู้สองก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอ ทำตีลูกเธอซึ่งเมื่อยังเคยไม่ถอยน่ารำคา
บอกหยุดไงไม่หยุดใช่ไหม
ญ โอ้ เธอเสียงใคร
มันตบเขาทำไม